อือ เอาแล้วเอาแล้ว อือเดือดเฮฟ อ๋อเอาแล้วเอา สองคันนี่ อันไหนแรงไม่แรงเอา ตรงนี้มันเป็นดินน่วมแล้วตรงนี้ ดินน่วมแล้ว เดี๋ยวรอดูคันสีชมพูนี่ครับ ว่าจะรอดหรือไม่รอด มาดูกันครับ มาแล้วครับพี่น้องมาแล้ว มาแล้วมาแล้ว อ่าเออเออ เอาแล้วเอาแล้ว เอาแล้วเอาเอาเอา อือ อือ สดจัดครับพี่น้อง โอ้กระเตือเทป โอ้ โอ้แรงเลยว่ะ ว้า <laughs> ยกล้ออีกอ่ะ โอ้ ยกล้อเลยครับ ดินมันน่วมมาแล้วนี่โอ้เอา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  เอาเอาเอาอีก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  โอ้ โอ้ยังไปได้ครับพี่น้องเอา จะรอดไม่รอดเนี่ยเอาว้า ล้อหน้าแล้วล้อหน้า เยื่อนะ ความมันครับความมันไร้ขีดจำกัด นะครับพี่น้อง ดินน่วมมาแล้วตรงนี้ นี่ดินมันน่วมมาแล้วนี่ ไปหมดแล้ว มาแล้วครับมาแล้วมาแล้ว โอ้ เอาเอาเอาโซซัดโซเซแล้วครับพี่น้อง ไม่รอดหรือเปล่า ต้องรอดูครับพี่น้องเอาเอาเอา โอ้เรียบร้อยงานนี้ มันแน่นอนมันแน่นอนรอบนี้ เอาเอาจังไดนี่ เอา เอาเอา เอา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  โอ้ยยังไปได้ยังไปได้อยู่ โอ้ยยังไปได้อยู่ ไปแล้วไปแล้วไปแล้วพี่น้อง โอ้ แรงจัดเลย โอ้ มันแน่นอนวันนี้ ว้า ถึงที่แล้ว อือ มาดูเจ้าส้มลายกันต่อ โอ้ มีแต่ช็อตเด็ดเลยวันนี้ บรรยากาศก็ ไม่ค่อยร้อนเท่าไหร่นะครับ โอ้ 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 เอา จะรอดไม่รอด วันนี้รอดอยู่ โอ้ ไปห่อเลย เอาแล้ว <laughs> มาแล้วครับ มาดูรถ มาแล้วคันแรงมาเร็ว อือ อ้าวติดหรือเปล่า เออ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  <laughs> โอ้
ไม่ใช่ตัวแสดง
ไม่ใช่ตัวแสดง เดี๋ยวเรามาดูฟูโซ่ว่าจะขึ้นไหวหรือเปล่า อันนี้น่าจะไม่ค่อยแรงแล้วดูกัน ว้าวอุ้ยเกือบแล้วเกือบแล้วเกือบได้ช็อตเด็ดแล้ว มาดูฟูโซ่กันต่อ ลั่นแน่นอนวันนี้ ความมัน ครับมาดูฟูโซ่ครับ ว้าว เรียบร้อย <laughs> ยับเอ้ย เอาครับถอยตั้งลำก่อนเอา
เปลี่ยนเส้นทางครับ
เปลี่ยนเส้นทางใหม่ครับ
เอะเลยครับพี่น้อง
<laughs> เอาจวดเลยจวดพุ่งเลยพุ่งพุ่งลาวพุ่งลาว เออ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  เออ ว้า ว้า ว้ายน้ำมันก็ ไปเป็นลิตรๆเลยนี่
จะมาด่าแล้วมั้งเลย
อะไรจะเกิดขึ้นครับวันนี้เอ้า มาแล้วครับมาแล้ว โอ้แรงแรงแรง โอ้ โอ้แรงจัด <laughs> เอ้ย โอ้โอ้ โอ้ ยังรอดครับมีรอด ยังมีรอดอยู่ ว้าย โอ้แรงเหรอวะ ฟูโซ่ฟูโซ่ ดินน่วมหมดแล้วตรงนี้ โอ้ ยับเตอ นี่คันแรงครับ ทอทง สายจวด <laughs> เดี๋ยวมาดูฟูโซ่กันต่อ บอนี้ก็อีกหลายวันนะนี่ เนาะน่าจะเป็นอีกหลายวันเนาะ
สองสามวัน
โอ้ ประมาณอาทิตย์กว่าๆวะนี่ น่าจะประมาณเดือนหน้าเนาะ เดือนหน้าก็ยังไม่เสร็จ ครับมาแล้วครับฟูโซ โอ้ ลั่นแล้วฟูโซลั่นแล้ว จะไม่รอด <laughs> อู้ตัวเทป อ้าว ตั้งลำแล้วทีนี้ มาแล้วครับมาแล้ว โอ้เปลี่ยนเส้นทางใหม่แล้วเอ้า รู้เรื่องงานงานนี้รู้เรื่อง อือ อ้าว โอ้แรงใช่ปะ อ้วอ้ว งอ นึกว่าจะไปไม่ได้อะ อือ เอามาจุงกันโต เราบิวใส่ไม่รอดอ่ะพี่น้อง อาลี่นอนเลยกันนี่ โอ้ดินมันน่วมมาแล้วนี่ เอาพุ่งเลยพุ่งเลย เอาพุ่งมาพุ่งมา พุ่งอีกพุ่งอีก โอ้ ห่วยทาง สงสัยจะลิกแน่นอนเลยรอบนี้ ดูอะน่วมแล้วนี่ ดินจนระเบิดระบายมาแล้วเอา เออเลยเลย อีกอีกอีกเอาอีก เอาอีกอีก ว้า ว้า ไม่น่ารอดแต่ตรงนี้เอา ว้าดูอะ โซซาโซเซแล้วเนาะ เออนาย ว้า วัวนายเอ้ย